ฮะ ฮะ เราก็ถูก อะไร
มันก็พอตัวเลย
กาวสุด
กาสุด
อืม อืมดีหน่อย เอายี่ดีหน่อย
ชื่อนี่ไงนะตรงไหนว่าฟิวคอเล็กอุ้ยก็เจอเลยคิดถึงนี่ก็เจอเลยฟิวคอเล็กเสียงว่า
ไอ้ย่าพี่น้อง
จริงๆเราออกไปได้
ซึกแล้วนี่ไหวไปห้าไหวเจอกันค่ะไหนทนไม่รู้ หนูตามเกมแล้วเกมไม่มา ก็ช่างแกเนาะ น้องเขาสาวหวังดีให้กินไข่เจียว ไม่มาก็ไม่ต้องกิน
ตั้งอยู่ตั้งเยอะ
ไอ้นี่
โง่เลยตั้งโง่หรอก
อดกินของอร่อยไปเลย อยู่ในครัวค่ะ ไปทำอะไรมาเหงื่อออกเต็มเลยไม่นะเหงื่อไม่ได้ออก ไม่กินชาเย็น
ยาตีไปดูป้ายเลย
ขอดูมือ เดี๋ยวไปนอนเล่นดีคายสัก2-3 วันนะ
กินได้นะผมไม่ได้ เอาใช่เลย ใช่กระตา
หลานอยู่ข้างบนค่ะอยู่ชั้น2หลานเข้าห้องไปแล้ว น่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่สวัสดีครับทุกคน เป็นสิวอะ
เยอะแต่เยอะหน้ามีอะไรนะ
ได้นะ
บ้านที่มีข้าวเหนียวทุเรียนนะ
ไปเรียกหน่อย แท็กแกมาในไลฟ์ก่อนหนูเอาโทรศัพท์ไลฟ์อยู่เรียกไม่ได้ เด็กอยู่ตึกกัน หลานนอนกับพี่เจนนอนกับพี่เจนค่ะแต่แบบดึกๆประมาณตี 2แม่ก็เดินไปป้อนนม สวัสดีพี่พรีค่ะ
ตั้งไม่ได้หน่อย
เดี๋ยวเลือดก็ออกอีก ทุกคนเอ็นดูกับตาลิลลี่หนูก็สงสารนะหนูสงสารขอบตาตัวเองมากเนี่ย มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันใช้คำว่าไม่ไหวได้เลยนะ
นั่นเนี่ย
นอนดึกก็ส่วนหนึ่ง แต่พอแต่งหน้า กับช่างที่แบบแต่งกับพี่ช่างที่เขามาแต่งให้นานๆทีอ่ะโอ้ เขาจะวาดใต้ตาไงปกติหนูไม่วาดแต่หนูก็ได้หมดอะเรื่องแต่งหน้า แต่พอเขาวาดมันเพิ่มระดับความดำของใต้ตาไปอีก สวัสดีค่ะว่าคนบ้างยังวันนี้หนูสลบเลยค่ะถึงบ้านก็หาเตียงเลยหาเตียงก็คือหลับ ตื่นตอนเย็นเฉยจริงๆจะไปโรงเรียนแต่วันนี้ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย เดี๋ยวไปถึงประมาณตีแรก จะไป มาถึงตีเก้า แต่เราอยู่ไหนอยู่ที่เดียว
ปลากริมไข่เต่า
เราไปเจอบัว
พี่ลิลลี่เรือให้ฟังโอน1,000มันยังไม่ได้ feel อ่ะมันยังไม่ถึงเวลา ใครข้างหลังไม่มีค่ะไม่มีเนาะ สวัสดีพี่รถถังครับ
มันไม่มาที่บ้าน อะไรที่บ้านไม่เยี่ยมไป
ติดตามตลอดกาลเลวหนึ่ง สวัสดีเปียตอมครับ
น้องนี่
น่ารักขอบคุณครับคุณสวย
น้องนี่มานี่ตา
อะไรคะ
มาหนังตรงนี้ตา
สวัสดีพี่บีค่ะ
จะไปว่าชาสอนเป็นแต่งงานได้ป่ะเลย
ไอ้ยาเลยบิวมันช่วยตา
เหนื่อยไม่ไหว
เออพอดีเลยนะเป็นมาถึงบ้านก่อนเราบอกว่า
อ่ะ เหนื่อยไม่ไหว
จ้ะ นั่นก็เนาะ โอ้ผมมันไม่ใจร้อนนี่
เป็นเที่ยงผมพี่น้อยผมจบด็อกเตอร์มาเรื่องความร้อน อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
นั่นเลยทุกคนเลยไปตา
ชาวโซเชียลแคมนะครับผม
โซเชียลแฮม โซเชียลแฮม
ยัดก่อนนะ
รู้เลยทุกคนนั่นแหละ
ชาวโทเชียลแฮมค่ะ
ตัวมันดื้อกันนั่นนะ
ผมไม่ดื้อครับทุกคนผมเรียบร้อยจะตายใครว่าผมดื้อพี่น้อยคนเดียวอ่ะผมดื้อทุกคน มาพี่ต้นกิน
มาทำอะไรอ่ะ
จาบูอ่ะ
มากินชาบู
จาบู จาบูหมูกระทะ
ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ที่โกรธจะลูกโกรธเลยนะจริง
เปลี่ยนจ็อบเร็ว เป็นกิจเรื่องมีลูก
เป็นคำอุทานคำสร้อย
สวัสดีค่ะพี่บีหนูคิดถึงพี่บีเหมือนกัน
ปีนี้เนี่ยน้อง
พี่บีค่ะพี่บีเนาะ
นึกว่าพี่บีม
พ่อชื่อบีค่ะ
นึกว่าพี่บีมไม่ใช่บีมหรอ
แน่แน่แน่ปีบีแน่แน่นี่ช่วยไหม
เขาเป็นผู้อุ้ยอุ้ยฟิลเตอร์รุดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใหญ่ชวนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟิลเตอร์รุดแบบว่ารวนแม
เดี๋ยวฟิลเตอร์รุดเดี๋ยว
ไอ้ลิลลี่ว่าบางมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
เขาเป็นผู้ชายยังอ๋อนี่
เอายิ้ม
บางมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
ยิ้ม
ไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวเขาแท็ก story คนจะรู้ว่าใส่ฟิลเตอร์อะไร ตอนไหนว่าบางมากิน
อร่อยไหมคะพี่โอม
ไข่เจียวอะ
สุดสุดค่ะ สุดยอดไปเลย ไม่รู้ทำไมได้
หวัดดีครูเชนครับ
มัน
เฮ้ย
ไปเอาเตานุ่มมา
ไม่ได้แกงนะแกงอะไรก่อนตลกแล้วเนี่ยหมูกระทะ
หมูกระทะผู้ปะหมากะทิ
มาดูพี่โอมกินหมูกระทะเหรอ
บางว่ามากินไข่เจียวอะไรอะ
หุงข้าวอยู่ ไข่เจียวน้องลิน
ไข่เจียวที่กินแล้ว
เวลาโตไปถ้าสมมติว่า
ไอ้ ไข่เจียวที่กินแล้วท้องเสียน่ะ พี่สดแย่งซีนมาก
เดี๋ยวมือมึงสด
ดูดเก่งเนาะ อันนี้เย่เดียวสอดเดียวก็ดูด นี่รู้นะพี่หน่อยนี่รู้นะจนไม่ถึงอะไร
โน พี่น้อยนี่รู้คิดเลย
นี่รู้นะจนไม่ถึงอะไร
เอ้ถ้าพูดเรากินใหญ่แน่ผม อย่าต้องออกซื้อนะบอกคนดูเป็นพันๆ
900 เรื่อยเอง
ไม่เบื่อ นะ เดี๋ยวเร่ง
ข้าวยังนะในกล่องอ่ะ
ก็ได้ทุก ผมเหนื่อยไปหยุด
ไอ้อย่างเงื้อมาได้มั่วไม่ได้ล่ะ
และเทมัว
กูบอกว่าไม่ร้อนที่
มาดูพี่อมกินหมูเท่า ครั้งที่3
ว่าจะมากินไข่เจียวเดี๋ยวไม่ได้ละเดี๋ยวจะห้องแล้ว
หุงข้าวอยู่ถ้ารีบก็ขึ้นไปนะ
มาเยอะดู เดี๋ยวไปดู
โอเค
รอบัง
ถ้ารีบก็ตีหลังมาหูนี่นะ กินข้าวหมดหม้อแล้วไม่บอกด้วย
ผมเพิ่งกินข้าวเพิ่งกินลาบมากิน
อ้วนขึ้นนะแก้มเยอะ
เพิ่งกินลาบมากินแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ
เทงหนุกไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าน้ำมาหลายวันแล้วไงก็เลยมากินให้มันท้อง
แต่งของลูกเท่งไง
สวัสดีครับล่วงผ
เออีไม่แต่งเพื่อน
ล่วงผีกายสวัสดีครับ
ถ้าไม่เทงนกก็ไม่เทงเลยก็ได้
เอายิ้มยิ้มยิ้ม
ลาน
ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
จะใส่ฟิลเตอร์อะไรได้นะจะต้องใส่ฟิลเตอร์ที่มันขาว
ยิ้มเร็ว
ไม่เคยมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับลิลลี่ ถ้าแฟนก็มันอย่างนี้
จริงเหรอ
มาลี่มาลี่ มาลี่
ทน เฮ้ยลูกกระดิกหางแล้วทน ทน
ทนไม่ใช่โทน
ลงมาว่ากี่ปีอมเลย
โทนพ่อ
ทนฮะ
อะไรก็
อะไรนะ
กี่ปีอม
พ่อชื่อโทนครับแต่เขาชอบเรียกพ่อผม
นี่มาน้อง
เล่นแรงมาก
มาที่เรียน มีความได้เรื่องใจ
พี่ทน อย่างนี้เรียกทนไหมทน
พี่
ค่อยจะติดโกโต
เดี๋ยวขึ้นเลยสีแบบมันติดเจ้า
ชูนิ้วหน่อยเพื่อน
มันกระตุกมีแรง
ทน
น้ำมีโดน
สวัสดีครับโยมนง
น้ำไปกิน
นอนได้แล้วกับหลวงปี
ไอพี่เจนมากินด้วยกันได้เลย ฮะ
ซึ่งไฟรับเกมกินไป
จริงอ่ะ ไหนใจแกไหม เป็นไม่ได้พักกันเลยเนี่ย
อืม
เรียกไงนะลี่
โทนหางยาวนะ
จะไปบล็อกคนนี้ก่อนจะไปเอาโทรศัพท์มาบล็อกคนนี้ รอเพียง พี่ปักหมุดได้ปักหมุดได้
พี่น้อยพี่กันลงเลย ไปทางนี้ไหม
รูปนี้หนังให้มันใช่คุณ
ตัวหนังยาวนะ
อ่ะ
ก็ว่าตัวหนังยาวนะ
นี่ไม่สนปากเจ้า
อ้วนขึ้นไหมโอ้ยหนูเจอเม็ดนี่มา3 เม็ดแล้วหนูอ้วนขึ้นจริงเหรอน้ำหนักหนูเท่าเดิมนะจริงๆน้ำหนักหนูเท่าเดิม
นี่หน้าปีตาเดิมก็ว่าปีป้อม
ตอนนี้น้ำหนักเลยเท่าเดิมนะ ถ้าเห็นเอวหนูจะบอกว่าเล็ก จะบอกว่าตัวเล็กลง เฮ้ยตัวเล็กขึ้นเฮ้ยตัวเล็กลงนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตัวเล็กลงเนี่ย
ติดต่อใครครับ อ๋อน้อยไม่ว่างจ้ะ
ต้องบอกว่าผอม
เขาว่าพี่น้อยรับงาน
อ๋อฟรีค่ะ
พี่ก็ไม่มีไก่เท่า
โอ้มึงอย่าดูถูกกูบอกเลย ก็ได้แต่ติดใจเล็ก
รู้เคยเยอะตึง
เอ๊ มีคนเอาคารุยเลยเนี่ย
ทำอะไรอ่ะพี่เจน
มีคนใช้เมาน้ำ
หนามาได้อ่ะ
น้ำเลย
ไม่เท้าล็อกตูแล้วไหม
หนามาได้ฮะ
น้ำเปล่า
สวยอ่ะบ้ามาเลยไม่เคยเห็นคนหาดใหญ่ที่ไหนสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
ดี อีกาใหญ่ดี
งงอ่ะ สวยมาก
โอ้ สวยเหรอ
มาช่วยกินช่วยเป็นผู้หญิงดีด้วย
สวยสวย นี่ขนาดหน้าสดนะ จะแต่งหน้าขนาดไหนอ่ะ
เห็นน้ำเปล่าไหม
อืม
อะไรอ่ะ อยู่สวยใช่ไหม
สวยเนาะ
ไม่จ่ายนี่คือแรงช่วยยิงช่วยยิงกินช่วยยิงไอ้
เอาคิดเอาเองนะ
หายใจได้
อะไรอยู่นะ
ใครเมาน้ำเปล่า
จมมันยิ้มจากวันละอย่าไปจมมัน
อืม
รำคาญในโอมิคาย
แต่ว่าก็น่ารักดีจริง
เฮ้ย
มันกัดฟันอย่างเร่งแล้ว
ว่ามีจริงไหม
ผมโยอยู่นั่นไงจิน
ไม่นี่หวานอันนี้ก็ดีนี่ก็ดี มึงนี่ร้อนตัวนะโอม
นี่เกิดวันอาทิตย์
น้องจีน
ใครว่าเหมือนพี่ทนเม้นกอไก่มาครับ
เป็นคนติดแฟนมากๆทุ่มเทกับความรักมากจนคนจีบ
ใครว่าเหมือนพี่ทนเม้นกอไก่มาครับ
อยากอยู่ใกล้ๆแฟนตลอดเวลาอยากไป ไหนมาไหน
พี่ทน
นี่โรนแนวเนี่ยพี่
ด้วย
น้อยโรย
อยากกวนอยากเกรงอยากเจอ
พี่น้อยโรย
พี่ทนครับ
อยากคุย จนทำให้อีกฝ่ายมองเป็นคนน่าเบื่อน่ารำคาญ
พี่ทน พี่ทน อ้าว
ข้อดีบอกเลยว่าใครได้แฟนพี่ตนวันนี้โคตรโชคดีเลยเพราะเคยเจอคน
พี่ทน
ใครรักยากแต่งกล้า ได้รักแล้วจะรักจน
เอ็นดูล่วงปีแล้วนอนไม่รับ
ตลอดไม่มีเท่าไรไม่มี
วันไหนวันไหนวันไหนพี่น้อย ฮะ
วันคนช่วย
อืมฮึ
วันค่า
ห้อยตุ่นไหม
วันค่าโหนม
วันจันทร์ที่นี่ดีหน่อย
ว่าไป
วันจันทร์อะไรดิ
ต้นวันจันทร์เนอะ
ฮะ
ต้นวันจันทร์เนอะ
ไม่วันอังคาร
วันอาทิตย์ก็เสีย
แสดงว่าแฟนอยู่วันจันทร์
อ๋อผมวันพุธครับ หมู่ดนตรีปีครับ ได้
พี่ต้นสี่ขาเลย
ได้พี่น้อยเอาในที่วันจันทร์นะ
เอามันเกิดวันพุธไม่ใช่เหรอ
ผมเกิดวันจันทร์
อะไรกันเนี่ยนักกาดบิว ไปเรื่อยอ่ะเกิดทุกวันเลย
อย่าเจ้าชู้กับคนที่เกิดวันนี้เพราะเขาไม่ชอบเอา อะไรอย่าง
อ๋อเรื่องได้ปวดเตียนก็พูด
ตอนนี้อ่านวันอาทิตย์ไม่ก็เที่ยวก่อน
เนี่ยวันอาทิตย์ไงก็ใช่
ก็เที่ยวของคนวันอาทิตย์
อย่าเจ้าชู้กับคนที่เกิดวันนี้เพราะเขาไม่ชอบเอามากๆเลยเวลาโดนนอกใจหรือโกหกอาจเกลียดแฟนเลยก็ได้เป็นคนที่ใส่ใจ
ไม่นะ
แฟนเหรอแฟนบันนี่เหรอ
อืมแฟนมัน
เออ
เป็นนะแต่
เขียนผิด
นี่แหละกูงานไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ที่ก็มาเครียดพิษล่ะ แฟนมากเกินไปขี้กังวลคิดมากบางครั้งก็ร้องไห้เหมือนคนอ่อนแอแต่จริงๆแล้ว เป็นอาการของคนที่รักมากต่างหาก
จริงต้นเอาตรงไหม
ตรง
พอก็ดีของคนมีแฟนเกิดวันอาทิตย์
ข้อดี <coughs> เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูดว่ารักแต่จริงๆแล้วเวลา ที่ได้รักใคร
สวัสดีน้องบอส
จะรักมากรักจนไม่เผื่อใจทำให้เวลาโดนทิ้งนั้นจะเสียใจมากเป็นคนขี้อ้อนติดแฟนนิสัยเอฮา อะไรอ่ะ ชื่นนิดๆตะลึ่งหน่อยๆอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแน่นอน
จริงไหมพี่หน่อย
ได้หน่อยได้
มา จันน้องดิน จันพี่น้อยจัน
วันจันทร์ก็ดีคนเกิดวันจันทร์ไม่มีอะไรดีเลย
เออ เดี๋ยวเลย เราหัวเพลงเลย
เป็นคนไม่พอใจอะไรก็เงียบน้อยใจก็เงียบโกรธก็เงียบงอนก็เงียบหึงก็เงียบห่วงก็เงียบเวลาโกรธหรือน้อยใจนี้แฟนไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะอะไร
อืม เอ้ย ล่วงผีเงา
ไม่ค่อยพูดออกมาเป็นคนที่
ล่วงผีไม่ควรเงานะล่วงผีควรไปโน่นค่ะเนาะ
ตามแต่ใจตรงใจ
ล่วงผีควรไปโน่นอ่ะอืม
ปากมา
วันเสาร์วันเสาร์
นี่เอาไปอ่านกันเองเลย
เหลือแต่ว่าเนื้อก็
วันเสาร์วันเสาร์
ข้อดีอาจจะแสดงออกว่ารักไม่เก่งแต่ก็รักเดียวใจเดียวจริงไหม
พี่โตนเอาทำไม
อ้าวแต่ผมรักกับผมน้อยผมรักเดียวใจเดียวแต่กันไม่รักกัน
กับพี่ได้ กับพี่ได้
กันไม่รักกันคือไม่รักเพราะว่า
เออได้ได้กับจริงนะกับปุ้ย
เลย
สวัสดีพี่มาร์ค
เลย
ว่าเดี๋ยวตาเดี๋ยว
ยังอ่านวันจันทร์ไม่เสร็จทีนี้
เอิดลาว มาในไลฟ์เราเอิดเนี่ยเอิดนะ
แต่ว่าเนี่ยเงียบอะไรเงียบ
สมควรแล้ว
เวลามีแฟนเขาจะไม่สนใจคนอื่นเลย
ที่ไปโรงพักอ่ะ เพราะว่าข้อหา
ไม่ว่าจะมีคนมาจีบกูไม่เสือ
ตรงไหม
กูไม่เสือเลย
เสือใจคิดแต่พี่หน่อย
หรือมาคุยด้วยหรือมาทำดีด้วย เขาจะรักแฟนคนเดียวฉะนั้นไว้ใจได้เลยกูไม่ไหวเลยผู้ชาย
พี่น้อยตัวนั้นเม่นเด็กเรือบาดิ
ทำกูใหญ่ว่ะ ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย ใหญ่จริงเป้า
ไหนมาวัดกันเลย
ไหนใหญ่จริงเป้าขอดูหน่อยเร็ว
เรามาวัดกันดูไหมอ่ะ
ของพี่โอแมงไม่เท่าของพี่มาวัดกับพี่ดีกว่า
พี่น้อยรู้ยังไงอ่ะ
มา
มาดิ
นี
มาดิวัยรุ่น
่อ่ำใหญ่เป้า อ่ำกูใหญ่วะ กูกับของกูตารบเลยเด็กเอ้ย
สารก พี่น้อยทำไมโดยได้เหรอ
โอมอะไรอยู่
ตึ้งเต่ายิพี่น้อยตึ้งเต่าบ่า
ข้อสิ ทำไม่รู้เห็นเลยเขาฉันเร็วโอมนี่ทำเร็ว
หวัดดีกับปีรีบสี่ตั้งแต่เกิดปีดาววันนั้นเว้นจนไปเที่ยว
ข้อดีของคนเกิดวันเสาร์นิสัยอาจจะดื้อๆหน่อย
จึงหนุ่ยอยู่รามิทราบดี
แต่อย่าไม่รู้ว่าเขาจะดื้อกับแฟนแค่คนเดียวเท่านั้น
อีทักไปแล้วนี่
ไอ้อะไรเยอะ
ฉะนั้นต้องคุมดีๆคุมเขาให้อยู่เป็นคนที่คิดมากถึงมากไปจนถูกมองว่าน่ารำคาญ
ล่วงปีกลัวพี่
ไม่ได้รักคือไม่รักไม่โกรธคือไม่โกรธ
เห็นดูล่วงปีจัง นอนตาได้ไม่กลัว
แต่เนี้ย
หรือต้นมาขออาหาร
ข้อดี
อันนี้อันเมื่อกี้อะไร
ข้อดีข้อเสียเมื่อกี้ข้อเสีย
ทำไมไม่อ่านข้อดี
หรือทนมาขออาหารฮะ
ถึงข้อดีถึงข้อเสียก่อนเนี้ยแกอ่านข้อดีก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวปักมุดก่อน เดี๋ยว ไหนอ่ะพี่ทนไปไหนแล้ววะ
เล่นเลยโอ้
เจ็ดสาม
เดี๋ยวชวนไม่ใช่ปลือ
รับไม่ได้เลย
ชื่อต้นไม้เอ้า
ใจโอ้ รับไม่ได้ไม่อยากรับ
ชื่อต้นไม้วะ
ข้อดีอะ
ชื่อต้นไม้
ข้อดีเวลารักใครแล้วเขามองถึงอนาคตจนถึง
พี่ทน
งาน
พี่ทน
ตัดไม่ได้ถูกว่า
อย่าเข้ามานะพี่ทนอย่าเข้ามาเฮ้ย
ใช่โอ้
อย่าเข้ามานะ
ถ้าไม่จบใน
ชื่อทนนะเปล่าถ้าชื่อทนนั่งอ่ะ
อะไรก็ อะไรเดี๋ยวไปไหนแล้ว ถึงไหนล่ะ
ปักมุดที่พี่โสด
เป็นแบบ
ไม่ปัก
อะไรอ่ะ
ไม่ปักครับ
เรื่องเหรอ
ไม่ปัก
ถึงนั่นเหรอ เกี่ยว
หมูอยู่ไหนไม่รู้
ถึงไหนแล้วนี้ อ๋อ
หนูไม่รู้
อนาคตไปแต่งงานเลยนะเพราะเมื่อไหร่ที่มีแฟนคนที่สุดในนี้จะ
ลิลลี่คุยกันรู้เรื่องเพราะลิลลี่ เป็นเจ้าของน้องหมา
ดี ใจมากไม่เคยคบใครเล่นๆไม่เคยคบใครหลอกๆไม่เคยหลอก
เพราะน้องหมามากินอาหารบ้านเรา หลาย หลายวันแล้ว เพราะเราเลี้ยงน้องหมาไง
กับคนเดียว
น้องหมาฟังทุกอย่างไง
รักใครรักจริงมีจริงแน่นอน
เอาดิ
ไอ้
ตอแหล
อ่า
เอาดิอย่าเก่งแต่ในแป้นพิมพ์
ตอแหล
แค่นี้
เนี่ย
ก็แค่นี้เลยเราเอาแค่นี้ความ
อันนี้เรื่องอะไรเรื่องความรัก
มาด่ากัน
เอาเรื่องอื่นไหม
เรื่องอื่นเนี่ยมันมีความ
มาด่ากันในค่ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยมาเลย อย่าเตียวชวนตามมากทมไม่ใช่
เรื่อง
ก็กดให้ปืนนาวนนะ โรงเบียร์
หน้ามอง
ไอ้หน้าหม้อ
เยอรมัน
เข้าเรื่องหน้านอก หรืออะไร อ่ะมันเหลือเย็นยังไงของใคร
ถามได้ยังไงดีว่าหน้ารุ่น
พี่เจน
เอ้ย
เรื่องของใคร
นะ
พี่เจน
ของใคร
พี่เจนเรียกแม่น
ทำไมมันเหลือเย็นจัง
ไม่รู้
ไม่รู้
ไอ้บ้ายี่ เสียได้ปะ
หมูมันแทนอ่ะใช่ไหม
ช่วงนี้ถ่ายไม่ค่อยออกว่าจะเดินไปกินไข่เจียวลิลลี่สักหน่อย
หมูเพิ่งแทงตั้งแต่แทงคอมา
โกรธ
อะไรนะ เอา
ไม่ต้องมาพูด
ถ้าไม่อยากตายเลย ว่าหรือว่า
ขึ้นห้องละ
นะ
ราศีกุมราศีมีนราศีเมษราศีกรกฎราศีธนู
กรกฎกรกฎ
เหน็ดเหนื่อยมา มาก
ยูจินอยู่บนห้องกับพี่เจนแล้วค่ะ
เหน็ดเหนื่อยมามากสำหรับราศี ห้าราศีแต่หลังจากนี้ดวงชะตาของคุณจะพลิก
ไปมันยาก
ฟื้น ได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตเปลี่ยนจากการแข็งแรง
น้องอีลิลลี่สวยขึ้นใช้อะไรจ๊ะ
ค้นพบ ได้รับสิ่ง
ใช้ฟิลเตอร์ฮะ
เพิ่มขึ้น
ใช้ฟิลเตอร์นะฮะ
คิดอยากได้บ้าน
น้อย
ได้คิดอยากได้รถใหม่ได้แน่นอนคิดอยากรวย
โอ้นะไม่ง้อค่ะ
ยังไงก็รวย
ก็อย่างง้อมัน
แต่คิดว่ามีรถใหม่
เจอเก่งชุด พี่เจนน้องกดปิดตอนนั้น จริงน้องกดปิด
แค่ทำตัวสวยๆรวย
ไม่ง้ออย่างง้อมันเลยไม่ต้องเดินมานะ
ๆยืดอกชู
ไม่ต้องเดินมา
ยื่นหลบตกถูก
ไม่คุยด้วยเหรอ ไม่ต้องกินด้วย
เชิดชูไปเลยสิ่งดีๆจะเข้ามาเร็วๆนี้
เก็บผ้าเลย
เล่
ไป
ราศีนู้นที่
กลับตูรินไปเลย
มาเดียวนะไป
ไม่มีมันมีแค่ห้า
พี่ตัดผมทรงอะไรคะทรงมาหอบ
กรกฎ
ทรงมาหอบ
อะไรนะอ่านใหม่ดิ
เอา
ลืมมา
ทรงมาหอบ
อ่านใหม่ดิอ่านใหม่
อะไรอ่ะพี่น้อย
ราศี
ราศีพิจิกครับ
ที่จริงไม่มีอ่ะมีกุมมีเมษมีราศีที่กรกฎธนู ก็ว่า
ราศีนู้นที่เป็นลูกปืนมีไหม
เลิก
แต่ดูว่าลูกปืนแล้ว
พี่แทน
ที่มีแต่รูปงู อยากหนังเบนแบกถือมุกเลย
ทรงจุกครับ พี่ตัวไหนไปไหนดูหน่อยนี่ไง แกนอนอยู่
อ่านไหมได้พี่หน่อย
ไอ้ได้ยัง
พี่ทน อ้าว
เข้าว่าเร็วๆนี้อาจจะได้รับ ทรัพย์สินสิ่งของอยากได้บ้านก็ได้อยากได้รถก็ได้อยาก
เป็นคนบ้าหรือเปล่า
คิดอยากรวยก็ได้รวยคิดอยากมีแฟนไม่ก็ได้ดั่งใจ
พี่เจนกรกฎ
เอามึงกินไอ้ตกเลยคนนี้
แค่ทำตัวสวยๆรวยๆยืนอกชูเชิดเชิดชู
เนี่ยผมก็กรกฎเหมือนกันเลย อันนี้เหมือนกันเลย
แล้วก็สิ่งดีๆจะเข้ามาในเร็วๆนี้
พี่จิ๊กครับเม
พี่จิก
นุยพี่จิ๊กเมซิ่งพี่เจนกรกฎ
ไอ้นี่ราศีกรกฎผมสีอะไรก่อน มันไม่มีอ่ะน้อง
หน้าที่เล่นมึงมาเป็น
มันจะ เลยนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่โอม
เออแก
ก็โทษนะครับ
งง
ก็โทษเลย
ตีรอดที่เคยชอบแกแล้ว ชิบหายแล้วกู เลิกคุยเรื่องนี้เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้กินน้ำพิษ เฮียชอบคนล่อ ล่อมากเลยจริงจบคนนั้น
พี่น้อยแต่ผมไหมเนี่ย
ตัดใจ จะไม่ตัดผม
เฮ้ยอ่ะพี่หน่อยก็เล่นมุก จะนบอกทรงมาหอบ
ทุ่งว่า
แต่ทรงจุกครับ
ส่งไอเวียนอ่ะได้ไหม
ส่งไอเวียน
ไม่ต้องค่อย ต้นไม่ต้องค่อย เออนั่นนั่น
อะไรนะพี่โอม
ว่าต้นหนังไงไหน
นางเร็วพี่ต้นนางเร็ว
โอ้ยครบแล้วครบแล้ว ไม่ว่าหนอนตัวนี้ หนอนนี่มือใช่ไหม
น้ำจิ้มสีแดงงั้นร้อย
มันไม่รอดเลยกับปิ้งก็ได้
เป็นปีมากไงเป็นว่าก็ปีให้เร็วเร็ว
ได้
ขึ้นมาเลยโอ้ยมันเป็นใจเรา
พี่จินขึ้นห้องแล้วค่ะ
ดูรีบไง นะตอนนี้
ดูหมดแล้ว
ตัดผมทรงหัวมาหอบ ทรงหัวมาหอบครับ ทรงจุกครับ
เดินออก
สวัสดีครับ
ไปโรงเรียนไปนอนได้แล้วไป
อ๋อ
นี่เมย์ไปนอนในนี่เมย์เลยน้องจะแต่ตั้งเดียวเดี๋ยวเมย์มา
เดี๋ยวนอนนี่ อุ้มข้าวอยู่แม่ข้าวไม่ทุกที่ข้าวมา
ต่อเดียวเมย์ต้องมาเลยน้องแล้ว
แม่จับเรียนมาไหม
ไม่
อ่ะ วิ่งเรียนแล้ว
โอ้ยเรียนกันหนู เรียนตั้งอยู่นู้น นี่เดี๋ยวมาทางนี้แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเมย์ไปอาบน้ำนอนนิด นี่มันตุเรียนตั้งกันไม่มั้ง
รู้ชมรมคนอีกเอาฮานากาทุกเลย เดี๋ยวน้องถอดไข่ ฮะ
อันนี้ค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิต
พาไปทำบัญชีเลย
ทำบัญชีอะไร
แบบ เออ
แอปธนาคาร
พี่น้อย
มันล็อกอ่ะ
อะไรอ่ะค่ะ
ข้าวทุกแล้ว
ตอบ
เดี๋ยวนี้ถอดไข่แบบ
เดี๋ยวจะน้องไอ้มันดุมแป๊บนึง มันอย่างเปียกอยู่เลยมันเพิ่งหยิบ ให้มันดมแป๊บนึงน้องนั่งก่อน
โอเคหนูลงไลน์แล้ว ถอดไข่
มันล็อกอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ของในธนาคาร
ฮ่าฮ่าเลย
กรุงเทพ
ไม่ต้องมาเล่นโกรธอยู่
กรุงไทย
เท่านี้แหละ